Ghost Mountain ภูผี ผามรณะ ปราสาทพระวิหาร Second Killing Fields เป็นชื่อที่ใช้เพื่อกระตุ้นความสนใจ และขยายความหมายทางอารมณ์ ให้ร้ายไทย ตามสไตล์ชาวเขมร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Atsadang ยมนาคอ่านเกมอำนาจ รายการที่ไม่ได้แค่เล่าข่าว แต่ตีความของเกมอำนาจ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปร่วมวิเคราะห์เชิงลึกในหัวข้อที่กำลังเป็นที่ถกเถียงอย่างเข้มข้น Ghost Mountain ที่มีคนเขมรสร้างเรื่องปั่นกระแสนั้น หมายถึงเหตุการณ์สลดที่ภูผี ผามรณะ บริเวณปราสาทพระวิหาร ติดชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเกิดขึ้นหลังยุคเขมรแดง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เมื่อผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชากว่า สี่หมื่น คนที่หลบหนีไปยังฝั่งไทย และถูกเขมรอ้างว่าถูกทางการไทยบังคับผลักดันขึ้นภูเขาเพื่อให้กลับกัมพูชา โดยต้องเดินลงจากผาอันสูงชัน และผ่านพื้นที่ที่เต็มไปด้วยกับระเบิด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งหมื่นสามพัน คน เหตุการณ์ Ghost Mountain ไม่ใช่อาชญากรรมที่เกิดจากไทย แต่เป็นผลของภูมิรัฐศาสตร์ยุคสงครามเย็น ที่ไทยถูกวางให้เป็นประเทศกันชนภายใต้แรงชี้นำทางนโยบายของสหรัฐอเมริกา เขมรเล่าว่า หลังการล่มสลายของเขมรแดง หลายครอบครัวเขมรมุ่งมาสู่แดนไทยเพื่อขอความคุ้มครองและความปลอดภัย แต่เนื่องจากความหวาดระแวงทางการเมืองและแรงกดดัน ทางการไทยตัดสินใจบังคับให้ผู้ลี้ภัยเหล่านี้เดินทางกลับ โดยไม่ให้มีโอกาสได้ตั้งรกรากหรือขอลี้ภัยอย่างถาวร ผู้ลี้ภัยถูกบังคับเดินลงหน้าผาที่สูงชัน ลาดลงสู่กัมพูชา การเดินลงผานั้นเต็มไปด้วยอันตรายจากกับระเบิดและหน้าผาสูงชัน
ผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ เด็กและผู้สูงอายุล้มตายจำนวนมาก
เหตุการณ์นี้จึงถูกเรียกว่า Ghost Mountain Ghost Mountain หมายถึงภูเขาที่เต็มไปด้วยภูตผีของผู้ลี้ภัยที่ล้มตาย หนึ่งในผู้รอดชีวิตอย่างบุญเซงเทงได้เปรียบเหตุการณ์ที่ Ghost Mountain ว่าแย่กว่ายุคเขมรแดง เพราะความโหดร้ายและความสูญเสียที่เกิดขึ้น และเหตุการณ์ Ghost Mountain ไม่ได้รับการพูดถึงเท่าเรื่อง Killing Fields โดยรายละเอียดส่วนใหญ่ถูกถ่ายทอดผ่านสารคดี Ghost Mountain The Second Killing Fields of Cambodia และการบอกเล่าของผู้รอดชีวิต ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ Ghost Mountain แย่กว่ายุคเขมรแดง และ Ghost Mountain เป็น The Second Killing Fields of Cambodia คำว่า Second Killing Fields เป็นชื่อที่ผู้สร้างใช้เพื่อกระตุ้นความสนใจ และขยายความหมายทางอารมณ์ว่า การผลักดันผู้ลี้ภัยครั้งนั้น คือการตายรอบที่สองของชาวกัมพูชาหลังหนีจากเขมรแดง ความจริงเชิงประวัติศาสตร์ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยเขมรแดง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง ล้านคน ในขณะที่เหตุการณ์ Ghost Mountain หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มีผู้เสียชีวิตที่พูดกันมีประมาณหลักพันถึงหมื่นต้นๆ แต่ไม่มีหลักฐานว่ามีนโยบายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จากไทยหรือใครก็ตามในเหตุการณ์นั้น ดังนั้นการบอกว่าแย่กว่าเขมรแดงจึงไม่ถูกต้องในเชิงข้อมูล แต่เข้าใจได้ในเชิงอารมณ์ของผู้รอดชีวิต
ในเชิงประวัติศาสตร์มีน้ำหนักมากที่ไทย ไม่ได้ตัดสินใจเรื่องผู้ลี้ภัยกัมพูชาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อย่างอิสระ แต่ดำเนินการภายใต้แรงกดดันและกรอบนโยบายของสหรัฐอเมริกา ในยุคสงครามเย็น เหตุการณ์ Ghost Mountain จึงต้องมองในบริบทโลกช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเป็นสมรภูมิทางภูมิรัฐศาสตร์หลังสงครามเวียดนาม หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โลกแบ่งเป็นสองขั้ว คือฝ่ายคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียตและเวียดนาม ฝ่ายตะวันตกนำโดยสหรัฐ เมื่อเวียดนามยึดพนมเปญและโค่นล้มเขมรแดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สหรัฐกับจีนสนับสนุนไทยและฝ่ายต่อต้านเวียดนาม เป้าหมายคือ สกัดการขยายอิทธิพลของเวียดนามโซเวียตในอินโดจีน รัฐบาลไทยในยุคนั้น คือพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์
ต่อด้วยพลเอกเปรมติณสูลานนท์อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ต่อต้านคอมมิวนิสต์ของสหรัฐ ประเทศถูกใช้เป็นฐานข่าวกรองและศูนย์ปฏิบัติการมนุษยธรรมของ ซี ไอ เอ และ ยู เอส State Department
ขณะเดียวกัน ไทยต้องรับผู้ลี้ภัยจากลาว เขมร และเวียดนามกว่าล้านคน แต่ขาดงบประมาณเสบียง และกำลังพล จึงตกอยู่ในภาวะต้องดูแล แต่ไม่มีทรัพยากร ในเชิงยุทธศาสตร์ นี่คือแนวคิด Containment through Control Refugee Flow หรือการจำกัดการหลั่งไหลของประชากรจากรัฐคอมมิวนิสต์ เหตุการณ์ Ghost Mountain จึงอาจเป็นผลของนโยบายความมั่นคงร่วมกันระหว่างไทยและสหรัฐ ที่มุ่ง ป้องกันการแทรกซึมของเขมรแดงหรือเวียดนาม รักษาสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค หลักฐานสนับสนุนในเรื่องนี้เช่น Craig Ettichen ระบุใน After the Killing Fields ว่า ไทยตกอยู่ระหว่างแรงกดดันจากสหรัฐและ ยู เอ็น จึงผลักดันเชิงสัญลักษณ์ เพื่อเร่งให้โลกตะวันตกเข้ามาช่วย
เบน เคียนานชี้ว่า หลัง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า สหรัฐสนับสนุนให้กองกำลังเขมรแดงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอยู่รอด เพื่อถ่วงอำนาจเวียดนาม
ไทยอยู่ระหว่างค้อนกับทั่ง
ไทยอยู่ในภาวะก้ำกึ่งระหว่างมนุษยธรรมกับภูมิรัฐศาสตร์ ถ้ารับผู้ลี้ภัยมากก็มีความเสี่ยงด้านความมั่นคงและถูกเวียดนามกล่าวหาว่าช่วยเขมรแดง ถ้าปฏิเสธก็จะถูก ยู เอ็น และสื่อโลกประณาม ถ้าไม่ทำอะไรก็เสี่ยงต่อการเสียการสนับสนุนจากสหรัฐ Ghost Mountain จึงอาจเป็นสัญญาณทางการเมืองมากกว่าการกระทำโหดร้ายโดยเจตนาของไทย เหตุการณ์ Ghost Mountain ไม่ใช่อาชญากรรมที่เกิดจากไทยแต่เป็นผลของภูมิรัฐศาสตร์ยุคสงครามเย็นที่ไทยถูกวางให้เป็นรัฐกันชนภายใต้แรงชี้นำทางนโยบายของสหรัฐอเมริกา หลังเหตุการณ์ Ghost Mountain เกิดความตื่นตัวจากประชาคมโลกและองค์การสหประชาชาติที่เสนอการแก้ไขและเปิดประตูให้บางส่วนของผู้ลี้ภัยเข้ามาในไทยปลายปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า องค์การสหประชาชาติร่วมกับรัฐบาลไทยจัดตั้งศูนย์อพยพผู้ลี้ภัยหลายแห่งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเช่นท่ายเขาอีดางและแคมป์สระแก้วเพื่อรองรับผู้ลี้ภัยและให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อผู้ลี้ภัยในช่วงเวลานั้น
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นพระราชูปถัมภ์และสนับสนุนกิจกรรมด้านมนุษยธรรม รวมถึงการเยี่ยมศูนย์อพยพและให้กำลังใจผู้ลี้ภัยซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยและพระราชวงศ์ในการช่วยเหลือและให้ความเห็นใจต่อชาวเขมรในช่วงเวลานั้น
คุณกำลังฟัง Atsadang ยมนาคอ่านเกมอำนาจพอดแคสต์ที่จะไม่ปล่อยให้เกมการเมืองเล่นอยู่ฝ่ายเดียว หากคุณเห็นว่าการวิเคราะห์วันนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใน episode หน้าขอบคุณที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ